สวัสดีครับ เดี๋ยวกับช่องพี่ปัญญ์พาเที่ยวกันนะครับ วันนี้วันมาฆบูชานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนน้ำพระนะครับ มาลำดับแรกนะครับ เราเดินไปที่ครัวก่อนเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็มาล้างนะครับ ล้างถ้วยให้สะอาดนะครับ มาอ่า ล้างไปเรื่อยๆนะครับ อ่า จนกว่าจะเอ่อจนจนกว่าจะสะอาดนะครับ มาปิดก๊อกน้ำเลยนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำนะครับ เป็นน้ำที่ยังไม่มีคนกินนะครับ เพิ่งเอาออกมาจากแพ็คใหญ่ ๆ เลยนะครับ มา แล้วเราก็ยกน้ำไปนะครับ อ่า แล้วเราก็มาวางที่เดิมครับ นี่ครับ อ่า มาวางที่เดิมมา มา ยกขึ้นนะครับ อ่า ระวังระมัดระวังเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องพี่ปัญญ์พาเที่ยวขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย